ผู้ชมคะอาจจะเรียกว่าเป็นการขยับนโยบายที่สำคัญของพรรคเพื่อไทยก็ว่าได้ค่ะวันนี้นายกเศรษฐาทวีสินไปลงพื้นที่ในกลุ่มจังหวัดที่ทำธุรกิจการประมงเป็นหลักนะคะไปที่สมุทรสงครามไปพบกับผู้ประกอบการในพื้นที่เพื่อที่จะรับเอาความเดือดร้อนมาจัดการปัญหาให้ค่ะและดูเหมือนว่าจะมีอยู่4ประเด็นหลักๆนะคะที่พวกเขาชูว่าเป็นผลกระทบจากการแก้ไขปัญหา IUU ในสมัยรัฐบาลคสช.ค่ะ นายมงคลสุขเจริญคณาประธานสมาคมการประมงแห่งประเทศไทยแล้วก็เป็นนายกสมาคมประมงสมุทรสงครามเปิดเผยนะคะว่าปัญหาหลักๆที่วันนี้จะคุยกับนายกมี4เรื่องค่ะคือการซื้อเรือคืน 1,000 กว่าลำผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติไปแล้วนะคะเหลือเพียงรอการอนุมัติงบประมาณจากครม.ชุดใหม่การแก้ไขปัญหานโยบายและกฎหมายลูกต่างๆซึ่งเป็นการควบคุมและปราบปรามปัญหาจึงต้องการให้รัฐบาลใหม่มาทำนโยบายในลักษณะที่เป็นการส่งเสริมและสนับสนุนมากกว่าค่ะการแก้ไขพรก.ประมงทั้งฉบับถ้าจะร่างกันใหม่ขึ้นมาแก้ไขเป็นพรบ.อาจจะใช้เวลา 1-2 ปีเพราะต้องมีขั้นตอนของรัฐสภาเข้ามาเกี่ยวข้องชาวประมงเขาบอกเขารอไม่ไหวอยากจะให้ออกมาเป็นพรก.ฉบับใหม่แทนฉบับเก่าที่พวกเขามองว่ามันมีปัญหาค่ะรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาแรงงานประมงให้ใช้ระเบียบลักษณะเดียวกันกับแรงงานบนฝั่งบรรเทาภาระให้ผู้ประกอบการเรือประมงพาณิชย์ค่ะ
ก็ค่อนข้างหวังว่า จะได้รับการใส่ใจแล้วก็ดูแลแก้ไขปัญหา อย่างเร่งด่วนนะครับใน เรื่องเป็นเรื่องแรกๆเลยนะครับก็คาดหวังว่าพี่น้องชาวประมงต่างๆก็เฝ้ารอนะครับว่าหลังจากมีครม.แล้วเนี่ย ปัญหาต่างๆจะได้ หยิบขึ้นมาแก้ไขในทันทีนะครับเพราะว่าเราก็รอมา 8-9 ปีแล้วนะครับคือ ถ้ายิ่งรอไปดินกบหน้าหนาไปอาจจะ ช้าเกินการที่จะช่วยถ้ายิ่งช่วยได้เร็วเท่าไหร่โอกาสรอดก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น
ในส่วนของประเด็นที่
นายบุรินทร์จันแพทย์รักผู้ประกอบการเรือประมงพาณิชย์จังหวัดตรังบอกว่าได้รับผลกระทบจากการยกระดับมาตรการประมงไทยไปเทียบเคียงกับมาตรฐาน EU นะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยไทยถูกกล่าวหาว่าทำประมงที่ผิดกฎหมายแล้วก็พ่วงตามมาด้วยปัญหาการค้ามนุษย์ค่ะรัฐบาลคสช.เร่งแก้ไขปัญหาการทำประมงที่ผิดกฎหมายโดยการออกพรก.ประมงปี 58 และพรก.แก้ไขเพิ่มเติมปี 62 นะคะซึ่งพวกเขามองว่า ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการจากกรอบที่มันผูกมัดกันจนเกินไปจึงอยากจะให้รัฐบาลใหม่ช่วยแก้ไขปัญหาเพราะที่ผ่านมากระทบอย่างหนักเหลือคนที่ประกอบกิจการได้เพียง60%แล้วก็ยังมาถูกซ้ำเติมด้วยปัญหาราคาน้ำมันแพงแต่เดิมรัฐบาลมีนโยบายช่วยเหลือด้านราคาพลังงานที่พวกเขาเรียกกันว่าน้ำมันเขียวราคาลิตรละ 22-23 บาทแต่ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 28 บาทค่ะ
แล้วก็จะมีเงื่อนไข กฎเกณฑ์ ซึ่ง ชาวประมง ไม่สามารถปรับตัวได้แต่เพราะกฎเกณฑ์นี้ พูดในภาษาชาวบ้านก็คือ รัฐพยายามทำเอาใจฝ่ายของ EU ในการส่งออกต่างประเทศจนปรับตัว ออกกฎหมายจนชาวประมงเราอยู่ไม่ได้ ก็เลยต้องมีการปิดกิจการตอนนี้ก็ถือว่าเดือดร้อนหนักมากๆสำหรับชาวประมงครับ
ในระยะยาวนะคะต้องแก้ไขกลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยเขามองว่าต้องแก้ไขพรก.ประมงค่ะเพื่อให้ชาวประมงเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบให้สอดรับกับวิถีของผู้ประกอบการในแต่ละพื้นที่นะคะและอยากจะให้ตรวจสอบราคาด้วยเนื่องจากตอนนี้เนี่ยพอสินค้ามีน้อยแต่กลับกลายเป็นว่าที่ขายกันได้ราคาก็ตกต่ำพวกเขาเชื่อว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยมันมาจากสินค้าจากต่างประเทศถูกนำเข้ามาตีตลาดค่ะ